อยู่นำเบียก ให้ แล้วไป
แล้วแล้วก็ง่ายสบายเนาะ
ช่วยเวียกเขาเจ้าก็คือว่าของและแรงงานกับ
แม่น
เก็บกู้เก็บกู้
ใครสิออกอยู่บ่เจ้าวะ อือ
เปิดภาพมาก็อยู่ทั้งบ้าน สาวน้ำพลอยู่หน้า ห้องน้ำสาวน้ำพลเลยแม่พี่น้องเลย นี่ครับ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามทางช่องบ่าวไลพาลุยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมก่อนสิไปรับเบิ่งรับชมกับฝากพ่อแม่พี่น้อง ติด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบา ช่องบ่าวไลพาลุยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยไปครับไปเบิ่งไปชมกันเลยเห็นบ่าวต้องใส่เพิ่นจะเฮ็ดหยังกรุกกุ๊กกัวอยู่พี่น้องเอ้ยไป เปิดภาพมาพี่น้องเอ้ยเจ้าแม่นบ่าวท้องใสกับบ่าวคำเฮ็ดหยังกวาดปวดอยู่พูโอ้ย
มามามาพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> สิช่างเด้อนี่เนาะสบายด
โอ้ยสบายดีเด้ อพี่น้องเอ้ยี
เออใส่เด้ออะไรเด้อ
เลยเลยสบายดี เฮ็ดหยังอันนี้อ๋อบ่แม่นไม้บ่แม่นไม่รู้บ่นี่
แม่นบ่แม่นบ่
ไม่ดูได้บ่ท้องชัยเอ้ยนี่
เออแต่มันแตกแล้วนี่
โอ้เฮ็ดแนวอื่นก็ได้ปะจัก
อะไร
บ่ต้องถือบ่
เอออะไร
ไม่แดงบ่
บ่แม่นไม่ดูแต่ว่าไม่แดงไม่แดง
ไม่รู้บ่
ไม่แดง
ไม่แดง
อืม
แต่เดี๋ยวว่าไม่ดูเอาไปขายได้นี่ขายเป็นโลได้ได้นี่
โอ้ไม่ดูนี่ นี่ไม่ดูนะนะ
ใช้ไม่ดู
เออ
อ๋อ
แดงมันได้บ่เลย
ครับกันดีเนาะ โอ้แม่นนี้ตัวนี้ไม่ดูนี่ เจ้ามาใช่
ไม่เองแดงไม่ดู
บ่ได้บ่ได้ใช้จัก ใช้แห้งคน
เนี่ย
น้องโอก
เรียบร้อย อ่ะจะเฮ็ดจังไดบัดนี้ หาใหม่บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าทั้งชัยแล้วสิเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ
วิธีแล้วสิเฮ็ดแบบใด
<laughs> เพิ่นสิเฮ็ดจังใดเด้นี่ เราว่าเฮ็ดดักสัญญาณ
อืม
ให้ทีมงานเราว่า
ว่าว่าฝนต้องโทรศัพท์
<laughs> อ๋อบ่องปงเขาจับบ่ก็เรียกว่า สัญญาณว่านี่นะเขาสิบ่ได้ขาย
เป็นลักสัญญาณบ่
เฮ็ดดักสัญญาณเนาะ
มันต้องโทรศัพท์
อ๋อบ่องปงเขาจับ
เบิ่งว่าจะออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออ
เป็นลมเป็น
ไอ้เราลมแห้งลมแห้ง
อืม ช่วงตอนเที่ยงเนาะช่วงที่ว่าทาง งานสร้างเพิ่นพักเที่ยง
เลย
เพิ่นมากินข้าวอยู่เรือนบ่บางคนเพิ่น สร้างบางคน
แม่น บาง เพิ่นเมื่อพักผ่อนกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนนะ
มาพูดระหว่างนี้
ฮะ หาตะปูบ่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ตัวไอ้ก็อะไร
บ่ไล่เจ้าเกี่ยวข้าวขึ้นมาคนคนขึ้นมาเบิดแต่บ่
ยังบ่ทันได้คนนะ
ยังทันคนจ้ะ
เลยหาสิเกี่ยววานนี่
ฝนสิตกห้ามน่ะเด้เนี่ย
เนาะ เฮ็ดได้สามยังบ่แห้ง
<laughs> ยังบ่แห้งเด้
เลย
อันนี้เก็บขึ้นมาตั้งแต่ อ่า ประมาณ เจ็ดแปดโมงนี่แหละ
อ๋อ
ย่านเพราะว่าเบิ่งในโทรศัพท์มื้อนี้คือว่ามีมีฝนแน่
มีบ่
ก็เลยมัด ขึ้นมาแต่เช้าเลยปัดให้กลัวเอ้าฉันให้กลัวมันมันทับ
เลยเลย แม่น
เวลามันเปียกเขาก็ตากเอา
เสียเสียเวลา เสียเวลาตากอีก เอาไว้นั่นเนาะ
อ่าประมาณ
เวลาปีนอีกโอ้ยคำฝนตกใช่เลย
นั่นแหละจังหวะ
โอ้เฮ็ดจังได๋บุ่นๆอยู่ผู้เบิ่งแหน่ว่าครับ หาหยังเด้บัดนี้เนาะ
โอ้
หาตะปู บ่มีว่าจะตะปูเขา
พูดกันนะ
ตะปูที่อันว่าวเชียงเพิ่นชื่อมาเบิดแล้วบ่
มันสั่นด้วย
มันสั่น อ๋อ
ต้องใช้ตะปูยาว
เจ้าเช็ดแน่เด้นี่เนาะ
ตัวนี้คิดบอก
อ่ะ
โหไปโหมาเฮ็ดหยังอะเด้
โหไปโหมาเพิ่นสิเฮ็ดหม่องวางโทรศัพท์ในในกกอันนี้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเด้ว่าว่า
วัดตีนนั่นเอานั่นบ่
โดย
เบิ่งมาเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวเราเฮ็ดให้
เอ๊
โอ้วันใจ
เออ
คักแล้วเนาะ
แล้วก็เป็นห่วง พี่น้องเอ้ยเห็นเอาห้อยไว้ในนี่เราว่ายันถุงยางมันขาดเราว่า
เห็นสับของ
ลมพัดเราว่า
เห็นสับของ ให้เราลืมลืมเสีย มันตกกันนั้นล้นเลย
โอ้ย
โอ้ยช้าอันนี้หมดเลย
ตะปูแบบ
อ๋อจะพูดออกมา
ปูใหม่แบบบ่มีบ่
ทำไมได้สร้างเลย
เออเอาจักดอกหนึ่งสองดอกก็ได้นะ มาตอกต่ำต่ำ
ค่อยหากันนั่นเลย ค่อยหากับเขาเราไปอีกแล้วโอ้ยกำลังกันไฟกำลังเข่าอยู่ท้องเราปึ๊กขึ้นเลย
ไปจ้อย เอ๊ะแม่แมบอีกแล้วฮะ <laughs> เจ้าไปต้องเนาะ
บ่ทันได้ท้องมาตื่น
เอ้ย
เป็นน้ำเป็นน้ำปักบ่หรือว่าเป็น
<laughs>
บ่มันเป็นน้ำก้นมันนี่แหละนี่โอ้
เนาะ
สีบริษัทถ่ายคลิปวันนี้แหละว่าอะไร
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนก้นไหม
เออกำลังมาอีกกัน
นี่เข้าเด้อ
อย่าปากอย่าปากมันติตื่นอีก ตกใจตื่นแม่ มันลมพัดอันนี้วะเนาะ
โอ้ยเนาะให้กว่าจอบไปช่างแน่พี่น้องเอ้ยอันฉากไพ่ฉากโทรศัพท์ก็ให้กว่าจอบโนจอบยังโอ้ย
โพดพ่อเนาะเพื่อที่ได้เงินได้คำได้เพื่อที่ได้เอฟ
โพดโพ เลย
ซี ได้บังคลิปเนาะ
โอ
ห่าน้อีกก็ได้ปะไรห่าน
ยอ่าน
มันจะเป็นตลอดอยู่ว่าวันนี้
เนาะ
เอ้ยห่านเห็นบ่
ตาย
ปึกขึ้นปึกลงค่ะทรมานเดี๋ยวโทรศัพท์ข่อยให้มา
จักปีแล้วนี่นะ
สอง
โอ้ยสิให้สิแม่นแล้ว
ได้สองที นี่ได้ประมาณ
ออกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเดอแล้ว
มันเหลือหาอย่าง
เสียบออกเสียบเข้าอยู่
หาอย่างเนาะมาทับไว้กัน
โอ้ดุดนี่
หาก้อนมาทับไว้กันเด้อ
ดึกดีเนาะโดยโดยโดย
อย่าล้มตีได้อะไร โคตรพ่อ
คักกันดีโทรศัพท์แล้วนี่เนาะ
โคตรพ่อโง่แตกดิ
โอ้ เอาไอ้ค้อนเพื่อได้มาทับไปโอ้ย
ทับไว้ก่อน
เฮ็ดได้นั่นน่ะ
ฮะน่าเห็นป่ะ
นี่
โอ้บ่ทับล้มตี้งอะเนาะเออเกินไปดิ
โอ ยเนาะ เปลี่ยนสายใหม่ก็บ่ได้บ่
บ่สายมันยังดีอยู่เด้อะไร
โอ้ เป็นน้ำข้นมันนี่เนาะ
แม่น ฮะเอาอีกได้ ฮะ บ่ได้บ่ได้เจ็บ้
โอ ย
กระบะกระเพาะได้เนาะ
จับค้อนมาบัดบ่เข้า
ปวดมันน่ะเนาะว่าดิ
<laughs> ฟาดแล้วนะ
ปวดเรื่องนี้มันน่ะเนาะได้เนาะ
โอ้ย
ป้านี่แหละ ฮะ มันเย็นก่อนข่อยจังสีนั่นตอนนี้โทรศัพท์มันยังฮ้อนกับแม่น
อืม
แล้วจังสีเฮ็ดมันใหม่ถอดก่อน
ได้ได้
หาทำงานก่อน
โอเคโอเค
โอ้ไปเบิ่งมันท้องใสแล้วเฮ็ดนั่นผู้
จักสิเป็นหยังทางน่ะพี่น้องเอ้ยผู้กรุกรุกกลัวอยู่เพิ่น
พูดกับคดถ้าไม่นุ่นไปแดงคด
เด็กตะปู เด็กเด็กตะปูใหม่ยังเอาบ่อยู่บ่อยู่
โอ้ยแต่ปูชั่วมือนี่อ่อนเลย
อืมไม่สิแตกแล้ว
บ่ได้วางดอกเขาว่า
อืม
บ่ได้วางดอก
ยันบ่วิดมุมถุงยางอยู่ดิ
มุมถุงยางเนาะ
ลองเบิ่งมันบ่เกินความ สามารถแล้วหรอก
แม่นแม่น
อืม
ช่วยทั้งมาทั้งสายเพิ่นเอาแป้นออกก่อนพี่น้อง
เอาแฟนออกก่อนเนาะ
อ่า
เออเธอ เห็นบ่กันตีช่างอยู่
หาค้อนช่างก่อน
นี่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 
เฮ้ย
นี่นี่
บ้าเดี๋ยวหอยน้องกู
ก็ไว้น้ำมันอ่า
ยืมค้อนกันเออช่างเด้อเออ
เอาเลยดิ คักเนาะ
เรียบร้อย
เออ เฮ็ดไปได้นะงัดออกบ่ ลองพุ่งชนะแข้งเด้ เออ
นะแตกไปดิ แตกไปดิเด้
เหนียวเนาะ
มาตอกเล็กตะปูมาเบิ่ง
แตกแตกฮะตัวนี้ก็แตก
ก้น ตัวนั้นมันแตก
ตัวนี้ก็แตก
อืม
ไม่ยังคือแตกไว้นี่
จาก
สิไปหมากระแตกนะมันบ่ใช่น้ำ
มีแต่ว่าเขากลนขึ้นเขางัดเอาดีกว่า
เนาะ
กดแบบนั้นก็ได้
บ่บ่บ่ใช่น้ำนะมันใช่น้ำ
แบบนั้นก็ได้อะไร
กลนขึ้นเลยงัดเอา
อืมมันสิมันสิง่ายกว่าติ
จังบ่แตก ง่ายกว่า
ตอกไว้จบดีบัดแล้วบัด
อืมคือเสียงเรือออกมาแล้วทางช่างเพิ่น
เทคานนี่เพิ่นหาเอาไปเฮ็ดเบิดได้นี่
เออกวงเลย
เอาไว้ ไปไว้มันตลาด
โอ้ยจ้างก็มาได้บัดนี้
อืม
รักค้อนนะ
จะสิงานออกได้นะ ได้บ่ อ่า มันเป็นนั่นเนาะ
มาไงได้ช่างเลยบัดนี้
ฮะ
มาไงได้บัดนี้
โอ้ธรรมดาแล้วบ่มันก็งามเลยเด้มา
เนาะ
โอ้ย ตักตักตัก
ยืมค้อนก่อนได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสบาย
สิเฮ็ดแล้วบ่
ใกล้เช็ดแล้วบ่ เออยังอยู่
เพราะว่าพอได้
เออ
นอนก็บ่บ่หลับดอกเพราะว่าค่อยอยู่น้ำเวียกค่อยเคยอยู่น้ำเวียก เป็นไง แล้วไปแล้วนอน
แล้วแล้วก็ง่ายสบายเนาะ
ช่วยเวียกเขาเจ้าก็คือว่าหนและแรงง่ายก็
แม่น
เก็บกู้เก็บกู้
ใครสิดินออกอยู่บ่เจ้าวะ อืม ฮะ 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 มันต่ำโพดนะอืม ได้อยู่บัดนี้ อ่า
คืออยู่ในนี่เนาะ
คืออยู่คืออยู่ อ่าเถอะพี่น้องเนาะ เอาไว้ บัดเทคานเทหยังเพิ่นก็ต้องอ่าได้ใช้อีกเนาะ
ยังใส่หลายงานอยู่ดอก
อืม
ใส่หลายอย่าง
คือเอา
อึ๊บ
ไม้ตีแบบนี้ออกแล้วก็พุ่นบ่ ไปเทนกันเปื้อน น้ำก๊อกให้เราบ่
เลย
เออ
คันว่ามันสิทันบอกคำมันคันบ่ทันนะก็ยาก
เนาะ มือไม้ติ
มื้อนี้เป็นมื้ออื่น
อืม
คิดว่านะ
ยังจะได้เข้ามาอาจจะพี่เรื่อยอยู่เนาะ
เลยเพราะว่าเรา เข้ามาเรื่อยอยู่
อืม
เพราะว่าทางมาไล่ก็บางเทื่อก็สิได้ออกไปมัดข้าวแน่นะ
อืม แม่นั่นแหละเริ่ม บ่ายเริ่มหยังแล้วก็โอ้มันมั่งเจ้าหน่อยก็แม่นมัดกับเขาได้กลัว เอาป้าไว้หั่นอยู่ได้ขึ้นว่ามันตกมันหยังก็
ย้านฝนตกห่ำแม่นหยังเนาะ
แน่นอนหั่นแหละ จ้างบ่
ใช่
ว่าว่าคนเกี่ยวข้าว
บ่มีคนไปบ่คำมัน
อืม
จ้างอยู่หากบ่มีคน
วัดเท่าใดก็บ้านเฮาจ้างอยู่ทางนี้
แสนแสนปลาย
อืม
แสนเช้า
มันหากปัญหาคือ บ่มีคนไปเนาะ
บ่มีนะ
แบบว่าเขาเจ้ากึบหน้าไผหน้าลาวสิบ่
แม่น
ช่วงนี้มันเป็นช่วงอ่าฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้
อาจจะได้ช่อง
บ่ได้สองแผ่น
ทั้งใส่ได้สี่เลย
โอ
เนาะไว้ดิ
้
โอ้ข่อยถอนตะปูน้ำไหนนี่
ถอนออกแล้วอย่ามัน การตกลงเพียงตลอดตลอด
อืม อืมตัวง่ายก็ง่ายดีเนาะ
ง่าย เจ้า โอ้ยทางนั้นพ่อมองง่ายเนาะทางนี้
แม่นๆอยู่เบิ่งนี่
ไม่ได้ง่ายแล้วเราอะไร มาแล้วพูดว่ามาจ้า
แม่ได้ทั้งง่ายแล้ว เป็นไง
นี่งัดจน
ทางนี้กับพ่อมองง่ายเด้อเด้
เอ่อ
ทางเจ้านะ
ได้ดูรถออกบัดนี้
นี่จะปากวิดปากเบี้ยวดิ
หาตัวซอย
ฮ่าฮ่า อ่าโธ่
โจกไปไว้บน ไปตัดไว้พวกนี้แหละ เพื่อที่ได้ใช้มันจะมันห่าวก่อนเนาะก็ ไร
เลย
ตึมเบิด
ไปมันจะเข้าไป แล้วเนี่ยเออโอ้ของไม่ตลาด
เรียบร้อยบ่บัดนี้
เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บ ไว้ไว้ตาราง
จังใดบัดทีนี้เนาะ
เก็บไว้ให้เพิ่นอยู่ตารางเพื่อเพิ่นเฮ็ด เอาไว้ให้เพิ่นอยู่นี่แหละ
เออ ก็ตีสร้าง
มันตีช้าง
คนเดียวได้อยู่บ่ บ่คันจากช่อยอยู่หักจักได้บ่มีมือกล้องพี่น้องไงเนาะ
ได้ได้ บ่เป็นหยัง
ต้องเป็นมือกล้องให้เจ้าของแน่แล้วก็ทั้งบ่ไล่เพิ่นพวก
เอาไว้
ไว้ก็เพื่อเพิ่นจะได้ใช้
สบายหายห่วงครับนี่
สบายหายห่วง
เพื่อเพื่อจะได้ใช้ก็ยันน่ะดนเติบเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมากัน เรื่องก็แนวก็หยังกับเพิ่นยัง
ยังสิได้ใช้หลายอย่างอยู่ดอกเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นคันเฮาไว้ นั่นแหละมันสิเฮ็ดให้มันเห่ามันหยัง
เออ
คันมาไว้ใช้แล้ว
เลยเลยเลย
ใช่เอาให้ข่อยก็ได้
น่า
เจ้าเสียเมื่อใช้ให้เจ้านะ
<laughs>
ฮะ
เจ้าเสียเมื่อให้เจ้านะ
โอ้หลายอย่างอยู่แล้ว
หลายอย่างอยู่ติ
มีอยู่แน่อยู่
<laughs>
หลายคักแล้วอะไรกัน
เอาเนาะอย่าว่าอย่าว่าว่าทั้งใจแล้ว บ่เอาแล้วก็
เออ
ไม่ค่อยก็ได้
เนี่ยเอาไว้จบดีมัน
เอาปู
ซื้อแพงไปทำให้เอาแล้วเนาะ
เอา เลย
เพื่อสิได้ได้ซั่นนี่ก็ได้เนาะ
เอาไปปูเอาไปปูเตียงนี่ก็พักเป็นยัง
โอ้คักแล้วปูยังก็คักว่าแล้วไม่เป็นงามปาน
เอ้ยไม่เป็นกระเจ้าเลื่อยออกแบบมาให้คักแล้วนี่
ออกมาจากโรงเรื่อยครับคักเนาะ
อืม
แม่น
มันก็ชุดซำนี้แหละเนาะ
แม่นอันนี้จบดี
อากาศเริ่มเปลี่ยนมัน ปวดหัวมัน
มื้อนี้ได้ อืมเนาะ
ลมแห้งได้มันนี่ค่ะ
ลมแห้งที่เป็นไข่
ถ้าเป็นได้วะจี
<laughs>
วูบวาบในโตน
เออ
ว่ากินยาแล้วบ่
กินไป จองเทื่อเลย อยากให้เป็นวัด
ลมหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเลยเนาะ
อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงคนก็เปลี่ยนตาม
อืม
ที่จะเป็นวัดเป็นไอ
เอาไหม
โจ๊กกล้องให้บ่คำนะ โอเค อ่ะพี่น้องเลยเนาะ
ช้อนช้อน
ได้บ่
ช้อนสามรถ
<laughs>
มันแจ้งแล้วไอ้
ถึงเลยไว้ดิ
เลย
กล้องบ่ไล่เพิ่นนี่อยากสั่นๆแน่เนาะเพราะว่า
แม่
อัน
มันบ่มีไม้กัน
บ่แม่นไม้กระสั่นพี่น้องเอ้ย
ปลาลอยไปได้ปลาค่ะ
ยังน่ะ
จะไปยามใช่นะเรือใช่ห้างไง
อ๋อ
ฮะ
คือปลาว่านี่
ถึกปลาบ่
ปลากับปลาน้ำกองเจ้า
เลย
เออ
ไปเด้มายามเนาะ
มีคนมายามในเรือแต่ใช่ห้าง
อ๋อ
ใช่เปล่า
ไอ้น้อยอย่างว่ะ
เจ้าว่าว่าต้องชัยไปยักบ่
ไอ้ของนานนอนนานมือ
ของน้องน้ามันขึ้นเราอะ
ออกนานอนนาบ่โอ้ยเนาะกระเดียวมาเจ้า
มี มีคนยามใส่แล้วเรือแต่ใช่เปล่า
ยาม ยันมายามมาเอาไปปิ้งเอง
อืม
ไม่ได้แล้วกันเองเนาะ
<laughs>
ยันว่าเอาไปปิ้ง
ยาดอกเขาเขามายามเขามาค้ำมาคูนให้เฮาเด้
แมนแมน
เออเพิ่นยามให้ค้ำคูน
เพิ่นมาคำ
แหกมานให้เด้เนาะ
เลย
เพิ่นค้ำคูนให้เฮาเด้ปลาถือไส้บ่มีผู้ยามมันก็เน่าแล้วเนาะ
เลย
ดีแล้วมีผู้ยามให้
ยามต้อนยามไส้ก่อน โอ้ย บด โอ้ โอ้ยเนาะ มีคนมายามก่อนนะ พี่น้องนะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวไร่สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามทั้งช่องบ่าวไลพาลุยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา รับเบิ่งรับชม สำหรับคลิปนี้กับบ่าวไลขอตัวลาไปก่อนสบายดี